สวัสดียามเช้า นี่ก็เป็นเช้าวันที่เก้า มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด สองศูนย์สองห้าเนาะ เขาว่าอะไรนะวันนี้วันที่เก้าวันนี้วันดีเหรอดีทุกวันแหละ คนเคยบอกไว้ว่า วันดีน่ะมันดีทุกวันแหละตราบใดที่เรายัง มีลมหายใจตื่นขึ้นมา วันนี้แล้วเรา ออกข้างหลัง รีบกลับบ้านกัน วันนี้ก็ต้องรีบไปเก็บของแล้วก็รีบนอนนะ <coughs> ไม่ไหวแล้วนอนสายมาสองวันไปกลับบ้านกัน วันนี้จะมาจัดของที่ซื้อมาเมื่อวานกัน จัดไปด้วยความไม่เคยซื้อลิป เป็นไงล่ะ หนักกว่าสีพีชเมื่อวานนี้อีก อืมสวยใช่ อืม ซื้อมาซองที่สองเรา จะได้เป็นอะไร ปึ๊บปึ๊บ อ่ารู้เลย มา สุขภาพปังพลังบวกอ่า วันนั้นได้ลูกวันนี้ได้พ่ออืมสาธุสาธุ โอมนมัสสิวายะ วันนี้เราก็จะปากแดงๆหน่อยนะยังไม่ได้ล้างลิป ขอแอบไปงีบก่อน ง่วงอะ ไม่เปลี่ยนผ้าได้ไหมก็ไม่ได้อะ ต้องเปลี่ยนนะ ถึงจะไม่อาบน้ำเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าที่นอนเพราะว่า ขี้เดียจเจ้าของ โอเค งีบแป๊บ นมมัวซัวๆไปนะครับเครื่องไม่ครบ สวัสดีตอนเย็นเช้าวันที่เก้า นี่ก็ ตื่นมาตั้งแต่ห้าโมง เย็นนะครับห้าโมงนิดๆก็ อาบน้ำสวดมนต์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ตื่นมาต้มมาม่าไว้นะครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกินก่อนไปทำงานเนาะ ที่แรกวันนี้ว่าจะไม่เอารถไปแล้วก็ เดี๋ยวเอาไปแหละเพราะว่า คือไม่ยอมตื่นสวดมนต์ก่อนนอนก็ยังไม่ได้สวดตั้งใจว่าจะสวดมนต์ให้ได้ทุกวันนะครับ ว่าเราก็เรียนมานานแล้วอยากสวดให้ได้ทุกวันเพื่อตัวเองเนาะ ฝึกสมาธิตัวเองด้วย แล้วเมื่อเช้าก็ไม่ได้ทำเมื่อเช้าว่าจะ ว่าจะกินยาแล้วก็นอนมันเหมือนมันจะไข้ครับต้องต้องกินยาดักไว้ แต่ก็ไม่ได้กินก็ เดี๋ยวกินนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินแล้วกัน ตอนนี้ก็หกโมง สิบนาทีแล้ว วันนี้เราไปช้าได้ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะเอารถไปจอดไว้ที่โรงงานนะครับเพราะว่า น้ำมันตกเกละ วิ่งได้อีกห้าสิบกว่าโล เราเลยคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะจอดละ เพราะว่าเราก็ตุนของไปหมดแล้วเนาะเราก็จะไม่มีงบมาเติมน้ำมัน <coughs> เดี๋ยวก็รอดูวันที่สิบหกเผื่อมี แล้วก็ ถ้า ยังไงก็อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบสองเลย ที่เราจะได้เติมน้ำมัน อันนี้มันก็มีตังค์อยู่อะแต่ว่า เราก็ต้องเอาติดตัวไว้นะติดไว้ในบัญชี ว่าเรายังไม่ได้จ่ายคลินิก ไปจ่ายขั้นต่ำสี่ร้อยกว่าบาท ก็ยังไม่ได้จ่าย จริงๆต้มมาม่า เราต้มในหม้อดีกว่า เส้นมันจะนี่กว่าแต่ถ้าเราเส้นอย่างเงี้ยเส้นมันมันไม่อร่อย ถ้าต้มในหม้อ ต้มในน้ำเดือดเลยอ่ะเส้นมันจะนิ่มจะอร่อยกว่า งั้นเรากินรองท้องไปก่อน เพราะว่าก่อนจะถึงสามเที่ยวเดี๋ยวหิว เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> กลับมาเราต้องหุงข้าวไว้ หุงข้าวกิน ครับข้าวเราเยอะอยู่ นี่คือไม่ได้หุงข้าวแล้วเลยต้องมานั่งกินมาม่า มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันไม่ได้สารอาหารนะเพราะว่าเราอยากอ้วน แต่ก็ได้ซดน้ำน้ำร้อนๆไป เพราะว่าเป็นไข้มันก็จะได้ดีขึ้น ตอนนี้มีแต่คนเป็นไข้ ก็ต้องระวังเพราะว่า เราอ่อนแอกว่าเขา ภูมิคุ้มกันเราต่ำมากเพราะว่าไม่มีสารอาหาร นี่แหละ ไม่ต้องบำรุงตัวเองให้อ้วน ต้องมีสารอาหาร อร่อยเป็นคนชอบกินรสต้มยำน้ำข้น อร่อยดี อันนี้เราก็ตั้ง ตั้งงบไว้ใช้เวลาห้าสิบบาทนะครับ ของเราก็มีตุนแล้ว ถ้าเราอยากกินอะไรก็คือห่อไปเลยพกไปเลยคือ อาจจะไปซื้อข้าวเอา ซื้อข้าวซื้อกับเอา เราตุนขนมมาแล้ว เราก็ ไม่ต้องมาซื้อ มันก็ยังมีกล้วยอยู่ ลองกินนี้เสร็จก็คือกล้วยต่อ ส้มเราก็ยังมี ตั้งใจอ่ะ เราจะกินผักผลไม้ให้ได้ทุกวัน นี่นะครับ <coughs> หนูพี่เขาให้มา ในเรื่องของกินเล่น หนังไก่กรอบ พี่ก็บอกมันเหม็นหืน จมูกเราไม่ดีหรือว่ายังไง แล้วมันก็ไม่เหม็นนะ ไม่อร่อยนะ ไม่ได้ไปแบ่งพี่หนึ่งหรือพี่มิ้นกินเลย เดี๋ยว กินก่อนแล้วค่อยหมดจะกินเลย เดี๋ยวเจอกันตอนขับรถ ขณะนี้ หกโมงสามสิบแปดนาที เพิ่งจะออกจากห้องนะครับ สายวันนี้ถามว่ากินเสร็จนานแล้วไม่นานแล้ว แต่เออระเหยอีกนะครับ ไป ได้เวลาไปทำงาน ที่เรารัก ได้เวลาไปทำงานที่ให้เงินเรา พูดคำนี้ โอเค ปึ๊บ
ออกเดินทางและสนุกไปกับชีวิต
เห็นไหม หลังจากเหนื่อยจะท้อ เอ็ม จี ก็ให้กำลังใจทุกวัน
อีกน้อยมากกรุณาแวะเติมน้ำมัน
ปึ๊บ ห้าสิบหกกิโลน้ำมัน ก็น่าจะได้เอาไปจอดไปโรงงานนะครับ เพราะว่า น้ำมันเหลือน้อย โอเค ไปกันดีกว่า ใส่เลย กระเป๋าของกิน กระเป๋าขนม
บ้านเดี่ยวและบ้านเดี่ยวสองชั้นแห่งเดียวในโซนโป่งไผ่ Luxury สไตล์นอร์ดิกสวยถูกใจแน่นอน มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ลงตัวเพื่อคุณเริ่มต้นชีวิตดีๆได้
ว้าว ข้อเสีย ก็คือ
ไม่ว่าจะบ้านหลังไหนซื้อวันนี้รับโปรจัดหนักช่วยผ่อน
ชอบไปสายนี่แหละ
ห้าปีรับส่วนลดเงินสดสูงสุด
เออระเหยเกินไปนะครับ นี่
หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ฟรีตู้เย็นซัมซุงฟรีค่าใช้
นี่เราก็ถึงโรงงานแล้วเนาะก็ ไปทำงานกัน